กระบี่จงมาบทที่ สี่ร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่ง ออกหมัดและกระบี่ หญิงชราแค่นเสียงหัวเราะหยันเจ้าทำลายหลักฐานการฝึกตนของพี่สาวน้องสาวข้าบัญชีนี้ต้องชำระต่อให้เป็นผู้ฝึกกระบี่เซียนดินที่ได้ครอบครองอาวุธเทพแล้วอย่างไรเจ้ายังหนีไม่พ้นหายนะอยู่ดี เฉินผิงอันเงียบไม่ต่อคำ หญิงชราเห็นว่าขบวนรถของเจ้านครกำลังจะมาถึงก็ท่องคาถาไร้วิชาต้นไม้แห้งเหี่ยวเหล่านั้นพลันเหมือนคนที่มีเท้าจึงเริ่มขยับชักรากออกจากพื้นดินไม่นานก็ทะยานลอยขึ้นกลางอากาศไปแถบใหญ่ขณะที่ขบวนรถกำลังลดระดับลงช้าๆก็มีผีสาวสวมชุดเขียวสองคนที่ในมือประคองแผ่นหยกงาช้างรับผิดชอบคอยเปิดทางพลิ้วกายลงมาบนพื้นก่อนพวกนางโยนแผ่นหยกในมือออกมาแสงสีขาวเหมือนน้ำพุก็สาดส่องลงบนพื้นดินผืนป่าหนาครึ้มและผืนดินพลันเปลี่ยนมาเป็นลานกว้างหยกขาวแห่งหนึ่งที่ราบเรียบจนผิดปกติไม่มีฝุ่นเกาะสักเม็ดตอนที่กระแสน้ำไหลผ่าน เท้าเฉินผิงอันไม่ยินดีจะสัมผัสโดนพวกมันจึงกระโดดขึ้นเบาๆควักมือเรียกบังคับให้กิ่งไม้สูงครึ่งตัวคนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเข้ามาหาสะบัดข้อมือหนึ่งครั้งมันก็ฝังตรึงลงกับพื้นดินแล้วเฉินผิงอันก็ยืนอยู่บนกิ่งไม้อีกที ปีนั้นตอนที่ร่วมเผชิญหน้ากับศัตรูพร้อมเหมาเสี่ยวตงที่เมืองหลวงต้าสุหลังจบเรื่องเหมาเสี่ยวตงได้อธิบายให้ฟังถึงความร้ายกาจของอาจารย์ค่ายกลท่านหนึ่ง วัตถุหยินสองตนที่อยู่ในรูปลักษณ์ของสตรีสวมชุดชาววังสีเขียวหันมามองหน้าแล้วยิ้มให้กันนึกไม่ถึงว่ายอดฝีมือต่างถิ่นที่ทำให้ไปเหนียงเนียงเผชิญกับความยากลำบากมากขนาดนั้นจะเป็นพวกขี้ขลาดราวกับหนูเช่นนี้ หญิงชราหลุดหัวเราะพอหนืดคุณชายท่านนี้ช่างใจกล้าเสียจริง เฉินผิงอันย้อนกลับว่าท่านยายช่างสายตาดียิ่งนัก ผีชุดเขียวสองตนที่หน้าตางดงามรู้สึกว่าน่าสนใจจึงปิดปากหัวเราะคิก ในหุบเขาผีร้ายที่มีภูตผีเดินกันให้เกลื่อนเดิมทีก็พบเจอคนเป็นได้ยากอยู่แล้วบุรุษในโลกมนุษย์ที่น่าสนใจก็ยิ่งไม่ค่อยมีให้พบเห็นบ่อยนัก รัฐหลักขนาดใหญ่เท่ากับหอเรือนส่วนตัวของสตรีค่อยๆลดระดับลงสู่พื้นแล้วทันใดนั้นก็มีผีสาวสองคนที่สวมชุดหรูหรางดงามดุจฮูหยินผู้ได้รับบรรดาศักดิ์พร้อมใจกันเปิดม่านรถด้วยท่าทางนุ่มนวลสตรีคนหนึ่งในนั้นค้อมกายเอ่ยเสียงนุ่มละมุนท่านเจ้านครถึงแล้วเจ้าค่ะ เฉินผิงอันเงยหน้ามองไปในขบวนรถมีเด็กหญิงสวมมงกุฎหงส์และผ้าคลุมไหล่ลายปักเครื่องแต่งกายสตรีที่แสดงถึงความสูงศักดิ์คนหนึ่งนั่งอยู่ตรงแก้มของนางปัดชาติหนาเข้มไปสักหน่อยสายตาเหม่อลอยเหมือนหุ่นเชิดที่ไม่มีจิตวิญญาณตนหนึ่งตรงชายกระโปรงที่สวมใส่ลักษณะคล้ายใบบัวขนาดใหญ่ใบหนึ่งที่แผ่ลามอบล้อมกินพื้นที่ส่วนใหญ่ของรถลากขับให้เด็กหญิงเหมือนดอกบัวตูมดอกกลกที่ปลายแหลมเพิ่งจะโผล่พ้นน้ำมองดูแล้วชวนให้ขบขันยิ่ง เจ้านครฟูนี่มีชื่อว่าฟ่านอวินหลัวหลังจากตายไปได้ครอบครองนครแห่งหนึ่งคอยรวบรวมภูตผีสตรีเพศให้รับหน้าที่ทำงานด้านต่างๆอยู่ในนครฟูนี่โดยเฉพาะรังเกียจบุรุษนางแต่งตั้งตัวเองว่าเป็นแยนเฟินโหโหผงประทินโฉมเพราะเกิดมาก็มีเรือนกายเล็กจ้อยเช่นนี้แม้ว่าเรือนร่างจะเล็กเตี้ยมากเป็นพิเศษแต่ว่ากันว่าทั้งเนื้อและกระดูกมีสัดส่วนเท่าเทียมกันอีกทั้งยังเชี่ยวชาญการแต่งกลอนบทกวีมีบุรุษจำนวนนับไม่ถ้วนที่มาหมอบกราบศิโรราบอยู่ใต้กระโปรงของนางตอนมีชีวิตอยู่นางคือองค์หญิงที่ฮ่องเต้องค์หนึ่งรักและโปรดปะ รานมากเป็นพิเศษเรือนกายเบาหวิวในประวัติศาสตร์จึงเคยมีตำนานเล่าลือถึงระบำบนฝ่ามือ พี่สาวสวมชุดชาววังอีกคนหนึ่งรู้สึกจนใจเล็กน้อยจำต้องออกเสียงเตือนอีกครั้งเจ้านครตื่นเถิดเจ้าค่ะพวกเรามาถึงแล้ว เด็กหญิงคนนั้นสะดุ้งโหงนางโคลงศีรษะไปมายังงัวเงียอยู่เล็กน้อยก่อนที่ดวงตาจะค่อยๆคืนสติแจ่มชัดเพราะอ้าปากหาวจึงยื่นมือมาปิดปากเห็นว่าบนมือนางสวมถุงมือผ้าไหมที่ส่องประกายแสงวิบวับเผยให้เห็นเพียงข้อมือช่วงหนึ่งที่นวลเนียนราวกับหยกมันแพ้ ฟ้านอวินหลัวหลุบตาลงต่ำมองบุรุษสวมงอบที่ยืนอยู่บนกิ่งไม้คือคนไร้สุนทรียะอย่างเจ้านาคหรือที่ทำให้ไปอ้ายชิงอ้ายชิงเป็นคำที่ฮ่องเต้ใช้เรียกแทนตัวขุนนางแปลตรงตัวคือขุนนางที่รักของเราได้รับบาดเจ็บจำต้องเข้าไปหลับลึกอยู่ในบ่อชำระวิญญาณ เจ้ารู้หรือไม่ว่านางได้รับคำสั่งจากข้าถึงได้มาที่นี่เพื่อปรึกษาเรื่องการค้าขายที่จะทำให้เงินทองไหลมาเทมากับเจ้า ความหวังดีถูกมองเป็นประสงค์ร้ายย่อมถูกกำตามสนอง ฟ้านอวินหลัวเห็นว่าคนหนุ่มผู้นั้นไม่มีแววว่าจะพูดจาก็ไม่อารมณ์เสียนางเอ๊ต่อว่าใช่แล้วชุดคลุมอาคมกลหิมะตัวนั้นล่ะถูกเจ้าเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนแล้วนั่นไม่ใช่ของแทนใจที่ป่ายอนไอชิงมอบให้เจ้าเสียหน่อยจะเก็บซ่อนไปใยเอาออกมาเถิดนี่เป็นของรักของนาง นางทนุถนอมเห็นค่ายิ่งกว่าชีวิตตัวเองหากไม่มีมัน นางต้องเสียใจจนตายแน่นครฟูนี่ของพวกเราหวังดีมาหาเจ้าเพื่อจะได้ร่วมงานกันเจ้ากลับตอบแทนด้วยการกระทำเช่นนี้ยังไม่ต้องพูดถึงบัญชีนี้ก่อนอยู่ในหุบเขาผีร้ายยังต้องอาศัยหมัดในการพูดคุยเจ้าได้ชุดเกล็ดหิมะตัวนั้นไปก็ถือว่าเจ้ามีความสามารถตอนนี้เจ้าจงบอกราคามาข้าจะซื้อมันกลับมาเอง เฉินผิงอันยิ้มถามในสายตาของเจ้านครฟ้านชุดคลุมอาคมตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ ฟ้านอวินหลัวพูดอย่างจริงจังไม่ว่าอย่างไรก็ควรจะมีราคาสัก สามถึงห้า เหรียญเงินฝนทันพืชอีกทั้งยังเป็นของรักของไปอ้ายชิงค่าไถ่มันกลับมาแทนนางเมื่อออกมาจากปากทองคำของข้าจะอย่างไรราคาก็ควรเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นเท่าตัวหักลบดูแล้วก็น่าจะประมาณแปดเหรียญเงินฝนทันพืช เฉินผิงอันถามอีกเดี๋ยวเจ้านครฟ้านก็จะถามข้าใช่ไหมว่าชีวิตน้อยๆนี้ของข้ามีค่าเท่าไหร่จากนั้นก็หักเอากับเงินแปดเหรียญฝนทันพืชหลังจากคืนชุดคลุมอาคมให้กับนครฟูนี้แล้วยังต้องยกสองมือประคองส่งเงินเทพเซียนก้อนใหญ่เพื่อไถ่โทษด้วย ฟ้านอวินหลัวดวงตาเป็นประกายวาบโน้มตัวมาด้านหน้าบนใบหน้าอ่อนเยาว์นั้นเต็มไปด้วยความสงสัยใคร่รู้เหตุใดเจ้าถึงได้ฉลาดเฉลียวเพียงนี้คงไม่ได้มาเป็นพยาธิในท้องข้ากระมังเหตุใดเจ้าถึงรู้ไปเสียหมดว่าข้าคิดอะไรอยู่ นางสะบัดชายแขนเสื้อกว้างดีมากหลังจากชดใช้ด้วยเงินเป็นการไถ่โทษแล้วข้าจะมอบความร่ำรวยสูงศักดิ์ใหญ่เทียมฟ้าให้แก่เจ้ารับรองว่าเจ้าจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำวางใจได้เลย เฉินผิงอันถามการค้าอะไร นางยื่นฝ่ามือสองข้างมาด้านหน้ายิ้มบางๆเอ่ยว่ามอบชุดเกล็ดหิมะและเงินฝนทันพืชมาก่อนแล้วพวกเราค่อยมาพูดคุยเรื่องการค้าที่จะทำให้ทั้งลูกและหลานของเจ้านั่งเสวยสุขอยู่ท่ามกลางความร่ำรวยกัน เฉินผิงอันถาม เหตุใดเจ้านครฟ้านถึงมาไปทำการค้านี้กับผู้ฝึกตนของสำนักพีหมาหรือไม่ก็ยอดฝีมือคนอื่นที่มาหาประสบการณ์ที่นี่ นางรีตาลงพวกตาแก่คร่ำครึที่ใจคิดแต่จะกำจัดปีศาจปราบมารพวกนั้นไม่เคยละโมบอในทรัพย์สินเงินทองไม่มีทางเห็นการค้าครั้งนี้อยู่ในสายตาผู้ฝึกลมปราณทั่วไปขอบเขตต่ำเกินกลับไว้ไม่ไหวสิ้นเปลืองเรี่ยวแรงของนครฟูนี่ค่าเสียเปล่าขอบเขตสูงเกินไปสองฝ่ายก็แบ่งทรัพย์สินกันไม่ลงตัวไม่แน่ว่าอาจจะยังต้องใช้อำนาจเข้าข่มกันล้วนเป็นเรื่องยุ่งยากที่รบกวนการฝันหวานของข้า ดังนั้นพวกไปไอ้ชิงตามหาอย่างยากลำบากมาร้อยว่าปียังคงเป็นเจ้าที่เหมาะสมที่สุด กล่าวประโยคเหล่านี้จบฟ้านอวินหลัวก็ยังคงยื่นสองมือค้างไว้ไม่ได้หดมือกลับบนใบหน้าเผยความดุร้ายหลายส่วนเจ้าปล่อยให้ข้าค้างท่านี้อยู่ได้มันเมื่อยมากรู้ไหม เฉินผิงอันจมสู่ภวังค์ของความคิด แม้ว่านครน้อยใหญ่หลายแห่งทางทิศใต้ของหุบเขาผีร้ายซึ่งรวมถึงนครฟูนี่เป็นหนึ่งในนั้นจะรักษาสภาพการการอยู่ร่วมกันอย่างสงบเอาไว้ได้แต่หากคิดจะไปมาหาสู่กับผู้ฝึกตนของชายหาดโครงกระดูกกลับยากยิ่งกว่าเดินขึ้นสวรรค์ ดังนั้นเจ้านครหลายคนจึงอาศัยหลักฐานและสายตาของตัวเองตามหาผู้ฝึกตนหนึ่งคนหรือหลายคนให้ช่วยเชื่อมสะพานความสัมพันธ์ให้ เพื่อสะดวกแก่การทำการค้ากับโลกภายนอกต่างคนต่างได้ในสิ่งที่ต้องการไม่อย่างนั้นวัตถุหยินในหุบเขาพี่รยก็ยากจะหนีพ้นสถานการณ์กระอักกระอ่วนที่ได้แต่นั่งกินทุนเก่าจนเกลี้ยงหากพูดถึงปราณหยินในหุบเขาพี่รยไม่ว่าจะมีมากกว่านี้สักเท่าไหร่ก็ยังเป็นจำนวนหนึ่งที่แน่นอนอยู่ดีขอแค่ขอบเขตของวัตถุหยินในหุบเขาผีร้ายสูงพอ วิสัยทัศน์กว้างไกลมากพอได้เดินขึ้นที่สูงมองไปไกลหลุบตาลงมองตลอดทั้งหุบเขาพิรุยก็ย่อมมองเห็นวี่แววของการโคจรลมปราณได้ไม่มากก็น้อย เป็นเหตุให้ทุกครั้งที่มีวิญญาณวีรบุรุษแข็งแกร่งประสบความสำเร็จขึ้นมาก็ล้วนหมายความว่าวิญญาณหยินพูดผีตนอื่นๆต้องสูญเสียนี่ก็คือสถานการณ์หมากกระดานหนึ่งที่ผู้คนช่วงชิงกันอยู่บนกระดานแต่ไหนแต่ไรมากมีแต่เจ้ามากข้าน้อยไม่เคยมีความเป็นไปได้ที่ทั้งสองฝ่ายจะประองโดงเพื่อให้เงินทองไหลมาเทมาดินแดนทางทิศเหนือของหุบเขาผีร้ายถูกนครจิงกวานกระดูกขาวยึดครองพื้นที่ไปเกินครึ่ง แต่กระนั้นก็ยังยกทัพมารุกรานทางใต้อยู่เป็นประจำแต่ละครั้งล้วนกลับไปพร้อมทรัพยากรก้อนใหญ่ที่ได้จากการปล้นชิงเอาไปดังนั้นเรื่องของการเปิดทางให้ทรัพย์ไหลเข้ามาจึงกลายมาเป็นภารกิจเร่งด่วนของเหล่าเจ้านครทางทิศใต้ ภายนอกสำนักพีหมาเฝ้าพิทักษ์ซุ้มประตูเข้าออกมองดูคล้ายการล้อมเมืองแต่ในความเป็นจริงแล้วกลับไม่ได้ขัดขวางการแลกเปลี่ยนระหว่างหุ่นเชิดที่เจ้านครทางใต้ปลูกฝังมากับโลกภายนอกการที่ทำเช่นนี้ก็เป็นเพราะสำนักพีหมามีแผนการเป็นของตัวเองเช่นกันพวกเขาไม่ต้องการให้กองกำลังทางทิศใต้อ่อนแอเกินไปหลีกเลี่ยงไม่ให้กลายเป็นดั่งคำโบราณที่บอกว่าผู้แข็งแกร่งมีโชคชะตาที่แข็งแกร่งกลายเป็นว่าปล่อยให้นครจิงกวานรวบรวมหุบเขาผีร้ายเป็นปึกแผ่นหนึ่งเดียวได้สำเร็จ หญิงชราผู้นั้นตวาดเสียงกร้าวบังอาจเจ้านครถามเจ้าเจ้ากล้าใจลอยอย่างนั้นหรือ นางเองก็ไม่แตกต่างจากไปเหนียงเนียงที่เผยโฉมต่อหน้าผู้คนเพียงครึ่งใบหน้าผู้นั้นต่างก็เป็นหนึ่งในสี่ทหารผีคนสนิทของฟ่านอวินหลัวเจ้านครฟูนี่เช่นกันตอนมีชีวิตอยู่เคยเป็นหมัวมัวผู้อบรมมารยาทในพระราชวังท่านหนึ่งขณะเดียวกันก็เป็นผู้ถวายงานของเชื้อพระวงศ์แม้ว่าจะเป็นผู้ฝึกลมปราณแต่ก็เชี่ยวชาญการต่อสู้ประชิดตัว ดังนั้นก่อนหน้านี้พอผีสาวไปเหนียงเนียงได้รับบาดเจ็บสาหัสนครฟูนี่ถึงได้ยังกล้าปล่อยให้นางมาตักเตือนเฉินผิงอันไม่อย่างนั้นหากอยู่ดีๆต้องสูญเสียขุนพลผีสองตนไปในเวลาไล่เลี่ยกันนครฟูนี่ที่เดิมทีกิจการบ้านเรือนไม่ได้ใหญ่โตก็ต้องตกอยู่ในอันตรายล่อแหลมนครทั้งหลายที่อยู่รายรอบล้วนไม่ใช่พวกคนดี ฟ้านอวินหลัวพลันยกมือข้างหนึ่งขึ้นบอกเป็นในไม่ให้หญิงชราเร่งรัด นางเผยสีหน้าระแวดระวังออกมาเสี้ยวหนึ่ง เห็นเพียงว่าจอมยุทธหนุ่มผู้นั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆแล้วปลดงอบลง งอบของเขาหายวับไปท่ามกลางความว่างเปล่า นี่ทำให้หัวใจของหญิงชราและสตรีสาวสวมชุดชาววังสองคนที่อยู่บนรถลากกระตุกขึ้นมาเล็กน้อย เป็นบุคคลที่มีสมบัติล้ำค่าตระกูลเซียนจำพวกเนินฟางชุ่นคลังอาวุธจิ๋วอย่างที่คาดไว้จริงเสียด้วย เฉินผิงอันโยนงอบเก็บไว้ในวัตถุจื่อชื่อ งอบไม้ไผ่เป็นเพียงแค่สิ่งของธรรมดาทั่วไปเพราะเว่ยป้อกับจูเหลียนแนะนำบอกว่าเวลาที่ท่องอยู่ในยุทธภพแล้วสวมงอบเฉินผิงอันควรจะระวังไม่ให้ลมปราณบนร่างไหลออกไปมากนักหลีกเลี่ยงไม่ให้สะดุดตาเกินไปจนเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออยู่ในป่าเขาหนองบึงที่มีพวกภูตผีปอปลาไม้ทวแหวนนอนหนูเปี้ยนเฉินผิงอันจะยิ่งต้องระวังไว้ให้มากไม่อย่างนั้นจะไม่เพียงแต่เหมือนคนที่เดินถือโคมไฟอยู่ในสุสานป่าร้างยามค่ำคืนยังจะเหมือนว่าเขาตีฆ้องร้องป่าวเลียนแบบเผยเชียนที่แปะยันไว้บนหน้าผากด้วยใจที่นึกอยากจะให้ผีน้อยหวั่นผะ ว่าจนตัวสั่นส่วนผีใหญ่ก็ให้บุกมาหาถึงบ้านด้วยความเดือดดาลละ ตอนที่อยู่ท่ามกลางกลุ่มภูเขาทางใต้ของทะเลสาบซูเจียนอันที่จริงเฉินผิงอันก็สังเกตเห็นในข้อนี้แล้วตอนนั้นเฉินผิงอันขบคิดแทบตายก็ยังไม่เข้าใจหัวใจบุญสีทองแหลกสลายไปแล้วตามหลักกล้าวปราณแห่งความยิ่งใหญ่ไพศาลที่คุณทรระมออยู่กับกายหมื่นเสนียดจันไรมิอาจะกล้ำกลายนั้นก็น่าจะสลายตามไปด้วยถึงจะถูก เจิงโยมาตู่อีและยังมีกู้ฉานในเวลานั้นก็ยิ่งมึนงงสงสัยไม่เข้าใจต้นสายปลายเหตุ เมื่อย้อนกลับคืนไปบ้านเกิดกลับไปที่เรือนไม้ไผ่บนภูเขาลั่วพั่วเมื่อขอบเขตของเฉินผิงอันเลื่อนสูงขึ้นกลายเป็นผู้ฝึกยุทธขอบเขตหกอันที่จริงก็สามารถเก็บลมปราณส่วนนั้นไว้ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วแต่เพื่อความปลอดภัยภายหลังตอนที่เฉินผิงอันท่องเที่ยวอยู่ในภาคกลางของแจกันสมบัติทวีปเขาก็ยังคงสวมงอบใบนี้เอาไว้เพื่อเป็นการช่วยตักเตือนทบทวนตัวเอง หลังจากไม่มีงอบแล้วเฉินผิงอันก็ยังคงจงใจกดพลังอำนาจส่วนนั้นเอาไว้เขายิ้มพลางเอ่ยว่าเมื่อก่อนเป็นเพราะสถานการณ์บังคับจึงจำต้องทำการค้าร่วมกับคนที่เห็นชัดเห็นชัดว่าผูกปมแค้นต่อกันแล้วตอนนี้ข้ากับนครฟูนี่ของพวกเจ้าไม่อาจเรียกได้ว่ามีความแค้นยิ่งใหญ่อะไรต่อกันไม่ว่าอย่างไรก็ควรจะพูดคุยกันดีๆหรืออย่างแย่ที่สุดก็ควรจะลองพยายามทำให้ได้ถึงจุดที่ว่าต่อให้การค้าไม่อยู่แล้วแต่ความอบอ้อมอารียังคงอยู่ทว่าเมื่อครู่นี้ข้าก็เพิ่งจะคิดได้เข้าใจ แน่นอนว่าพวกเราสามารถทำการค้ากันได้เพราะตอนนี้ข้าก็ถือว่าเป็นร้านผ้าห่อบุญครึ่งตัวแล้วก็ควรจะคิดหาวิธีทำเงินจริงๆแต่ว่าจะให้ถ่วงเวลาการทำธุระสำคัญของข้าไม่ได้ เฉินผิงอันหยิบเอาชุดคลุมกลดหิมะที่อยู่ในรูปลักษณ์ของผ้าเช็ดหน้าสีขาวหิมะออกมาอีกครั้งข้าสามารถคืนชุดคลุมอาคมให้กับนครฟูนี่ของพวกเจ้าได้ถือเป็นการแลกเปลี่ยนพวกเจ้าก็บอกร่องรอยของผีเซียนดินตนนั้นมาให้ข้าการค้าครั้งนี้ข้าตกลงจะทำส่วนเรื่องอื่นๆก็ละไว้เถิด บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบสองจุดสอง ออกหมัดและกระบี่ ฟ้านอวินหลัวลุกขึ้นยืนช้าๆต่อให้นางจะยืนอยู่บนรถลากระดับความสูงก็ยังได้แค่เท่ากับผีสาวอายุน้อยที่สวมชุดชาววังสองคนซึ่งยืนอยู่ด้านล่างบันไดนออกรถลากเท่านั้น ฟ้านอวินหลัวถามหน้าเคร่งพูดมากมานานขนาดนี้แค่มองก็รู้ว่าไม่เหมือนคนที่กล้าจะใช้วิธีรุนแรงให้พินาศกันไปทั้งสองฝ่ายชั่วตีวิตที่ผ่านมานี้ข้าเกลียดการต่อรองราคากับคนอื่นมากที่สุดในเมื่อเจ้าไม่รับน้ำใจถ้าอย่างนั้นก็จะกรีดดึงเอาหนึ่งจิตหนึ่งวิญญาณของเจ้ามาจุดไฟอยู่ในนครฟูนี่เราก่อนจากนั้นพวกเราค่อยมาพูดเรื่องการค้ากันใหม่เป็นเจ้าที่หาเรื่องลำบากใส่ตัวเองมีเงินเทพเซียนกองใหญ่วางไว้ให้ดันไม่รับเอาไปจะเอากำไรเล็กเท่าหัวแมลงวันที่ต้องแลกด้วยชีวิตเสียได้ เฉินผิงอันยิ้มกล่าวได้รับการชี้แนะแล้ว เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าเข้าเมืองตาลิ่วต้องลิ่วตาตามอยู่ในอุกุรุทวีปแห่งนี้ใช้ปากถกถึงหลักการเหตุผลก็คือวิธีการชั้นต่ำมากที่สุด นึกถึงอริยะสำนักศึกษาท่านนั้นเขาเองก็ต้องลงมือซ้อมผู้ฝึกตนใหญ่สามท่านด้วยตัวเองอีกฝ่ายถึงจะยอมรับผิดไม่ใช่หรือ เฉินผิงอันชำเลืองตามองม่านฟ้า เดิมทีคิดจะทำไปตามลำดับขั้นตอนเริ่มฝึกปรือฝีมือเอาจากผีโอสถทองที่กองกำลังค่อนข้างน้อยนิดตนนั้น ตอนนี้ดูท่าคงต้องเปลี่ยนกลยุทธ์กันสักหน่อยแล้ว อยู่ตัวคนเดียวกำลังน้อยนิดต่อสู้กับคนทงนคฟูนี่เพียงลำพังก็คือโอกาสในการฝึกประสบการณ์ที่หาได้ยากเหมือนกัน อีกทั้งงนคฟูนี่ยังตั้งอยู่ทางทิศใต้สุดของหุบเขาผีร้ายห่างจากเมืองหลันเซ่อมะไกลเฉินผิงอันจึงได้ทั้งรุกและทั้งถอย แต่เฉินผิงอันตัดสินใจแล้วว่าในเมื่อจะเริ่มต่อสู้ก็อย่าได้ทิ้งภัยร้ายไว้เบื้องหลังจะดีกว่า ต่อให้ทุกครั้งที่ถอยหนีก็ต้องเพื่อให้พร้อมสำหรับการข่นฆ่าครั้งต่อไปกับภูตผีในเมืองฟูนี่เท่านั้น ไม่อย่างนั้นเดินทางขึ้นเหนือเพียงลำพังแต่กลับต้องคอยระวังคนลอบโจมตีจากด้านหลังตลอดเวลานั่นต่างหากถึงจะเรียกได้ถ่วงเวลาอืดอาดอย่างแท้จริง อีกทั้งเมื่อเป็นเช่นนี้ไม่แน่ว่าอาจจะสามารถประหยัดยันย่อพื้นที่กระดาษสีทองไปแผ่นหนึ่งก็เป็นได้ ก่อนหน้านี้เฉินผิงอันเดินทางขึ้นเหนือมาตลอดทางก็มักจะรู้สึกได้ถึงปราการกั้นขวางระหว่างหยินและหยางในหุบเขาผีร้ายแห่งนี้เมื่อลองชั่งน้ำหนักอย่างละเอียดก็คิดว่าหากตนถือเจี้ยนเซียนแล้วออกแรงเต็มกำลังไม่แน่ว่าอาจสามารถฟันผ่าให้เกิดรอยแยกเส้นหนึ่งในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้จริงเพียงแต่ว่าการผ่าเส้นทางนั้นพละกำลังของตนจะหมดสิ้นหากอยู่ห่างจากประตูบานเล็กนั่นมากเกินไปก็ยังยากที่จะจักไปได้อยู่ดี ดังนั้นเฉินผิงอันจึงคิดว่าจะเขียนยันย่อพื้นที่กระดาษสีทองอีกแผ่นหนึ่งถือสองแผ่นไว้ในมือต่อให้อยู่ห่างจากปราการฟ้าดินมากเกินไปต่อให้จะมีศัตรูแข็งแกร่งรุมล้อมสกัดกั้นทางหนีก็ยังคงมีโอกาสหนีออกจากหุบเขาผีร้ายไปถึงชายหาดโครงกระดูกได้อยู่ดี เพียงแต่ว่าเรื่องนี้จะรีบร้อนไม่ได้จำเป็นต้องหาพื้นที่สงบสงบวาดยันไม่อย่างนั้นหากเปิดเผยหลักฐานของตัวเองออกไปอย่าว่าแต่ยันย่อพื้นที่กระดาษสีทองสองแผ่นเลยต่อให้มียี่สิบแผ่นก็ไร้ประโยชน์ ผู้แข็งแกร่งขอบเขตเซียนดินในหุบเขาผีร้ายมีมากมายนั่นก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเจ้านครจิงกวานที่เป็นขอบเขตหยกดิบเลยหากมันคิดจะออกไปจากหุบเขาผีร้ายน่าจะไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่ว่ากลัวก็แต่ผู้ฝึกตนสำนักพีหมาจะอาศัยชัยภูมิที่ได้เปรียบในชายหาดโครงกระดูกมาเฝ้าตรอกระต่ายก็เท่านั้น แต่ไม่แน่ว่าสำนักพีหมาอาจจะคาดหวังให้ผีขอบเขตหยกดิบตนนี้ออกไปจากหุบเขาผีร้ายก็เป็นได้ เพราะเมื่อกลุ่มมารไร้ผู้นำหุบเขาผีร้ายที่แต่ไหนแต่ไรมาก็ขัดแข้งขัดขากันอยู่ตลอดเวลาพันปีที่ผ่านมามีการเข่นฆ่าอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องต่างฝ่ายต่างผูกปมแค้นที่ลึกล้ำต่อกันเมื่อไม่มีเสาหลักสำคัญแล้วจะไม่เป็นดั่งทอรายหนึ่งถาดที่ถูกสาดทิ้งหรอกหรือ ฟ้านอวินหลัวใช้เสียงในใจบอกเตือนเหล่าภูตผีใต้บังคับบัญชาระวังกระบี่เล่มที่อยู่ด้านหลังคนผู้นี้ให้ดีมีความเป็นไปได้มากว่าจะเป็นสมบัติอาคมที่มีเพียงผู้ฝึกกระบี่เซียนดินเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ได้ครอบครอง สายตาของฟ้านอวินหลัวฉายประกายร้อนแรงถูฝ่ามือสองข้างเข้าด้วยกันประกายแสงบนถุงมือสองข้างพลันระเบิดเจิดจ้านี้ก็คือหนึ่งในที่พึ่งที่ทำให้แย้นจือโหอย่างนางสามารถสร้างนักขึ้นมาทางใต้ของหุบเขาผีร้ายอีกทั้งยังตั้งตระหง่านไม่โค่นล้มมาจนทุกวันนี้ ฟ้านอวินหลัวกระตุกมุมปากขอแค่จับตัวคนหนุ่มผู้นั้นไว้ได้เขาย่อมกลายมาเป็นทรัพย์สมบัติก้อนใหญ่น่าชื่นชมที่ได้มาครองอย่างไม่คาดฝันแน่นอน ชุดคลุมอาคมสีเขียวบนร่างชุดนั้นก็ถือว่าไม่เลวแล้วและยังมีกาเหล้าใบนั้นที่ผูกไว้ตรงเอวอีกไม่แน่ว่าอาจได้ยอดฝีมือช่วยร่ายเวทอำพรางตาให้ระดับขั้นมีแต่จะสูงยิ่งกว่าบวกกับกระบี่เล่มานั้นหากปีนี้นำไปมอบเป็นของบรรณาการให้แก่เมืองกรงขาวไม่เพียงแต่เหลือเฟือระหว่างชุดคลุมอาคมสีเขียวกับกาเหล้าสีชาติที่ไม่ว่าจะเลือกชิ้นใดก็ล้วนทำให้นักคฟูนี่ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำขอแค่สระไม้มาลายดอเด็กไม้โทขยับขยายเติมเต็มกองกำลังทหารมาพันกว่านายที่มีอยู่ถึงเวลานั้นไม่แน่ว่าอาจจะไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจใช้ชีวิตอยู่รอดไปวันๆเช่นนี้อีก ถึงอย่างไรแล้วการที่ตอนนั้นส่งไปเหนียงเนียงซึ่งพลังการต่อสู้ไม่สูงแต่กลับเชี่ยวชาญเวทมายาลวงใจให้มาอย่างเชิงที่นี่เดิมทีก็เป็นการเตรียมความพร้อมไว้ทั้งสองด้านหากเป็นกระดูกแข็งที่แทะไม่แตกถ้าอย่างนั้นก็ถอยหนึ่งก้าวไปทำการค้าที่เป็นดั่งน้ำเส้นเล็กไหลยาวแต่หากบนร่างของคนผู้นี้มีสมบัติล้ำค่าทว่าความสามารถอ่อนได้ถ้าอย่างนั้นก็โทษไม่ได้หากนักคฟูนี่จะทำตัวเป็นดั่งคนอยู่ใกล้ศาลาริมน้ำแล้วได้ชมจันทร์ก่อนเป็นฝ่ายยึดครองผลประโยชน์ใหญ่เทียมฟ้าไปเพียงลำพัง อยู่ในหุบเขาผีร้ายอย่าว่าแต่กินคนแม้แต่ผีกันเองก็ยังกิน เฉินผิงอันยื่นมืออ้อมไปหลังไหล่ไปเล่นเอาเองจำไว้ว่าต้องโจมตีให้ตายในครั้งเดียวอีกทั้งอย่าทำให้โครงกระดูกของอีกฝ่ายเสียหายโครงกระดูกขาวของผีสาวเหล่านี้ข้าจะต้องเก็บเอามาทำทุนต่อหากและกลเอียดคงเอาไปขายได้ราคาไม่ดี จากนั้นเฉินผิงอันก็ตบน้ำเต้าเลี้ยงกระบี่หนึ่งทีหลักการเดียวกัน เส้นยาวสีทองเส้นหนึ่งพุ่งพรวดออกมาจากด้านหลังเฉินผิงอัน น้ำเต้าเลี้ยงกระบี่ที่ผูกไว้ตรงเอวก็มีลำแสงสองเส้นหนึ่งสีขาวหิมะหนึ่งสีเขียวมรกตพุ่งออกมา วัตถุหยินผีสาวจากอนคอฟูนี่สิบกว่าตนที่ยืนโอบล้อมเป็นเฉินผิงอันเป็นวงกลมอยู่บนลานกว้างหยกขาวแห่งนี้รู้สึกเพียงว่ามีแสงสีทองเส้นหนึ่งพุ่งผ่านไปดวงตาทั้งคู่ของพวกนางแสบร้อนจนเกินจะทนเหมือนเจอกับดวงอาทิตย์แผดเผานาทีถัดมาสาวงามก็มอดม้วย ยิ่งไปกว่านั้นยังมีแสงจุดหนึ่งพุ่งทะลุหว่างคิ้วของพวกนางไป เฉินผิงอันไม่รีบไม่ร้อนเขาม้วนชายแขนเสื้อสีเขียวขึ้นกระโดดลงมาจากกิ่งไม้แห้งใต้ฝ่าเท้าเบาๆพุ่งตัวเป็นเส้นตรงไปยังรถลากคันนั้น รักหยกถนอมบุปผา ตอนอยู่ในวัดร้างของแคว้นซูสุยเด็กหนุ่มรองเท้าเตะเคยปล่อยหมัดแล้วหมัดเล่าต่อยลงบนศีรษะของผีสาวตนหนึ่งทีรัวร้าวกับฝนตกกระหน่ำทำให้ผีสาวที่เรือนกายอวบอิ่มเปี่ยมไปด้วยความเย้ายวนมีเสน่ห์แหลกสลายเป็นผุยผง ตอนอยู่ศาลเทพอภิบาลเมืองแคว้นชะอนีที่เคยต่อสู้กับบอสือโหเราซึ่งตอนนั้นยังเป็นผีงามโครงกระดูกก็ยิ่งคล่องแคล่วฉับไว ช่วงแรกเริ่มสุดลำคอของชายาจินเจียนแห่งภูเขาเมคาเรืองที่อยู่ในตรอกเก่าโทรมก็ต้องกินเศษกระเบื้องที่จู่โจมเข้ามาอย่างกระทันหัน หญิงชราผู้นั้นตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวดูเหมือนกำลังลังเลว่าควรจะปกป้องเจ้านครเอาตัวไปขัดขวางคนผู้นี้ดีหรือไม่ ใบหน้าของฟ่านอวินหลัวแข็งกระด้างเย็นชาเพียงแต่ว่านาทีถัดมานางก็คลี่ยิ้มดุจบุปผาพลิบาลในวสันตดูรอยยิ้มนั้นน่าหลงไหลนางเอพร้อมยิ้มบางๆเซียนกระบี่ท่านนี้ไม่อย่างนั้นพวกเรามานั่งพูดคุยกันดีๆดีกว่าไหมราคานั้นปรึกษากันได้ถึงอย่างไรก็ล้วนให้ใต้เท้าเซียนกระบี่เป็นผู้ตัดสินใจอยู่แล้ว ใต้ฝ่าเท้าของเฉินผิงอันพลันเพิ่มพละกำลังจนอากาศปริแตกเหมือนใยแมงมุมถึงขั้นทำให้ลานกว้างหยกขาวที่ก่อนหน้านี้ผีสาวสองตนผู้ทำหน้าที่เปิดทางใช้อาวุธวิเศษแผ่นหยกสร้างขึ้นมาเป็นเหมือนเครื่องกระเบื้องที่หล่นแตกเศษชิ้นส่วนปลิวกระเซ็นไปสี่ทิศ เฉินผิงอันพุ่งตัวในแนวดิ่งกระโจนเข้าหานถลาก พี่สาวสองตนพยายามจะขัดขวางแต่กลับถูกพายุลมกรดที่อบอวลอยู่สองข้างกายของเฉินผิงอันดีดกระเด็นออกไป ฟ้านอวินหลัวผู้นั้นหน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อยนางโบกชายแขนเสื้อสองข้างชายกระโปรงที่ใหญ่ราวกับใบบัวซึ่งกินพื้นที่เกินครึ่งของรถลากพลันพลิ้วกระเพื่อม นางส่งเสียงหัวเราะคิกๆเพียงแต่ว่าแววอำมหิตในดวงตากลับฉายชัดเจน แต่กระนั้นปากก็ยังเอ่ยถ้อยคำหวานเลี่ยนอย่างอ่อนหวานกลัวเจ้าแล้วล่ะไว้ค่อยเจอกันกันแน่จริงก็มากระนุงกระเนิงกับข้าต่อที่นครฟูนี่แล้วกัน รัฐหลักโยกคลอนทำให้สาวใช้สวมชุดชาววังสองคนกระเด็นหลุดจากรถ เฉินผิงอันกระโดดทะยานตัวขึ้นสูงยื่นมือออกมาเจี้ยนเซียนที่มีจิตเชื่อมโยงกับเขาก็พุ่งมาถึงถูกเฉินผิงอันกุมไว้ในมือแล้วยกกระบี่ฟันฉับลงไป รัฐหลักคันมหึมาก็ลิงหลบเหมือนมีสติปัญญารอดพ้นกระบี่นั้นมาได้อย่างหวุดหวิดจากนั้นก็ผนุบหายเข้าไปใต้ดินของป่าลึกในเสี้ยววินาทีเสียงทึบอื้ออึงดังมาจากใต้ดินเห็นได้ชัดว่ากำลังเผ่นหนีไป เฉินผิงอันดีดปลายเท้าเหยียบอยู่บนกระบี่บินชูอีที่ตามมาอย่างทันท่วงทีร่างทะยานขึ้นสูงจากเดิมสิบกว่าจะทั้งไล่ตามเสียงความเคลื่อนไหวใต้ดินไปสุดท้ายจ้องนิ่งไปยังมุมหนึ่งเจี้ยนเซียนหลุดพุ่งไปจากมือเหมือนลูกธนูดอกหนึ่งที่ถูกง้างสุดสายแล้วยิงฉิวออกไป รัฐหลักคันนั้นรีบร้อนเปลี่ยนวิธีการโคจรจึงหลบการทิ่มแทงจากเจี้ยนเซียนมาได้ เมื่อเกิดเหตุติดขัดครั้งนี้ความเร็วในการหลบหนีของฟ่านอวินหลัวจึงช้าลงกว่าเดิมหลายส่วนอย่างเลี่ยงไม่ได้ ใต้ผืนแผ่นดินเกิดเสียงดังครืนครั่นเหมือนเสียงฟ้าร้องในฤดูใบไม้ผลิท่ามกลางดินแดนแห่งความมืด ใต้ดินมีรัศมีแสงเรืองรองเปล่งประกายวูบวาบอยู่เป็นระลอกและยังมีเสียงศพโทต้าสาปแช่งอย่างเป็นเดือดเป็นแค้นจากเจ้านครฟูนี่ผู้นั้นสุดท้ายเสียงก็แผ่วเบาลงเรื่อยๆราวกับว่ารถลากพุ่งพรวดเผ่นหนีไปยังจุดลึกใต้ดินในรวดเดียว เฉินผิงอันรู้ดีว่านี่คือวิชาลับในการหลบหนีของรถลากคิดดูแล้วน่าจะมีขีดจำกัดอยู่บ้างเพราะยิ่งล่องลอยอยู่บนผิวดินความเร็วของรถก็ยิ่งมากแต่หากยิ่งมุดดำไปอยู่ใต้ดินลึกเท่าไหร่เบื้องใต้พื้นดินของหุบเขาผีร้ายที่ดินและน้ำแปลกประหลาดแห่งนี้ก็ยิ่งมีอุปสรรคขัดขวางมากเท่านั้นแรกเริ่มฟ่านอวินหลัวผู้นั้นยังหวังว่าตัวเองจะโชคดีตอนนี้กลับต้องมาเสียเปรียบครั้งใหญ่จึงได้แต่เลือกในข้อที่จะทำให้ตัวเองได้รับผลเสียน้อยที่สุดนางยินดีกลับไปถึงนอนอคอราฟูนี่ให้ช้าสักหน่อยแต่ถึงอย่างไรต้องหลบให้พ้นการลอบฆ่าของเจ อินเซเยียนและพายุหมัดของตนที่กระเทือนพื้นดินไปให้ได้ เจี้ยนเซียนมีจิตเชื่อมโยงอยู่กับเฉินผิงอันมันปล่อยให้เขาเหยียบไว้ใต้ฝ่าเท้าไม่ได้ลอยตัวขึ้นสูงมากนักพยายามแนบติดไปกับพื้นดินให้ได้มากที่สุด จากนั้นก็บังคับกระบี่มุ่งตรงไปยังนครฟูนี่ ส่วนกระบี่บินชูอีกับซืออู่ก็มุดใต้ดินไล่ตามถลากคันนั้นไป ไม่ว่าจะอย่างไรก็คงจะปล่อยให้ฟ่านอวินหลัวหลบหนีกลับเข้าไปในนครฟูนี่อย่างสบายนักไม่ได้ อีกทั้งเฉินผิงอันยังอยากจะลองอย่างเชิงค่ายกลใหญ่ปกป้องนครของนครฟูนี่ดูด้วยว่าจะสามารถต้านทานการออกกระบี่อย่างเต็มแรงครั้งหนึ่งของตนได้ไหม ตรงภูเขาลูกเล็กลูกหนึ่งเฉินผิงอันหยุดกระบี่ยืนนิ่ง ตรงนั้นมีผีกระดูกขาวที่สวมชุดลัทธิของจอจานสระอือไม้ตรีออ่างแต่บนร่างกลับไม่มีเลือดเนื้อแม้แต่น้อยตรงเอวห้อยกระบี่ตนหนึ่งยืนอยู่ เขายิ้มบางๆเอ่ยว่ายามกระต่ายโมโหยังรู้จักกัดคนเหตุใดเจ้าต้องคิดจะเข็นฆ่าฟ่านอวินหลัวผู้นั้นให้ตายกันไปข้างด้วยเล่าแต่ไหนแต่ไรมานางก็มีนิสัยชอบรังแกคนอ่อนแอกลัวคนแข็งแกร่งรู้จักสังเกตและประเมินการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์มากที่สุดเจ้าไม่ต้องกังวลว่านางจะตอยและเจ้าไม่เลิกราหลายปีที่ผ่านมานี้ความฉลาดของนางทำให้นางเสียเรื่องไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งเป็นดั่งคนไม่กินหวงเหรียญนางเองก็เคยชินมานานแล้วในเมื่อนางตกใจขวัญหนีดีฝ่อขนาดนี้แล้วก็มีแต่จะก้มหน้ายอมรับผิดกับเจ้าแล้วนับประสาอะไรกับที่หากเจ ไม่โทสระอาสังหารฟ้านอวินหลัวจริงๆก็เท่ากับทำลายกฎเกณฑ์บางอย่างที่จูเชเวียนตั้งไว้กับเจ้านครจิงกวานถูกเจ้านครกลุ่มใหญ่ไล่ฆ่าฝูงมดยังรุมกัดให้ช้างตายได้ถึงเวลานั้นเจ้าก็ได้แต่ถอยออกจากหุบเขาผีร้ายเท่านั้นข้าขอเตือนเจ้าด้วยความหวังดีหากเจ้ายังมุ่งหน้าไปทางเหนือต่อต่อให้ขี่กระบี่แนบติดพื้นก็ยังจะถูกเจ้านครบริเวณใกล้เคียงพบเจอร่องรอยอยู่ดี เฉินผิงอันถามเจ้าคือ มือกระบี่โครงกระดูกที่สวมชุดลัทธิของจอจานสระอือไม้ตรีออ่างยิ้มบางๆเอ่ยว่าผีโอสถทองที่บังเอิญได้ฟ้านอวินหลัวมาต้านทานหายนะแทนผู้นั้นแขวนชื่อไว้ในนครของข้าแต่ก็เพียงแค่นี้เท่านั้นข้าแนะนำเจ้าว่าควรรีบกลับไปที่สันเขาอีกาแห่งนั้นโดยเร็วไม่อย่างนั้นทุกสิ่งที่เจ้าทำมาอาจจะสูญเปล่ากลายเป็นว่าปล่อยให้ผีโอสถทองตนนั้นปล้นชิงของเฉลยศึกทั้งหมดไปได้บอกไว้ก่อนว่าการแบ่งแยกกษัตริย์ขุนนางหรือนายบ่าวในหุบเขาผีร้ายก็เป็นแค่เรื่องตลกเท่านั้นไม่มีใครคิดเป็นจริงเป็นจังเมื่อคำว่าผลประโยชน์มาอยู่ตรงหน้าต่อให้เป็นราชาสวรรค์ก็ ยังไม่เห็นหัวเชื่อหรือไม่ก็เรื่องของเจ้า เฉินผิงอันยิ้มกล่าวที่แท้ก็เป็นเจ้าคอระกรงขาวนั่นเอง ทั้งๆที่มองดูแล้วโครงกระดูกขาวโพลนที่ห่มชุดลัทธิของจอจานสระอือไม้ตรีออ่างพกกระบี่ยาวตนนั้นน่าขบขันแต่กลับไม่ทำให้คนรู้สึกอยากหัวเราะเยาะเลยแม้แต่น้อยมันพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้มยินดีที่ได้พบกัน เฉินผิงอันใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ยิ้มแล้วตบน้ำเต้าเลี้ยงกระบี่หนึ่งครั้งกระบี่บินชูอีซืออู่จึงพากันกลับเข้ามาในน้ำเต้า เฉินผิงอันสอดสองมือไว้ในชายแขนเสื้อมือซ้ายคีบยันย่อพื้นที่สีทองแผ่นนั้นเอาไว้ส่วนมือขวากำสร้อยข้อมือประคำแกนท้อเจ้านครยังมีคำแนะนำอะไรอีกหรือไม่ วิญญาณหยินผู้แข็งกร้งเป็นอันดับหนึ่งทางทิศใต้ของหุบเขาพี่ย่อยตนนั้นส่ายหน้าไม่มีแล้ว เฉินผิงอันจึงบังคับเจี้ยนเซียนทะยานเป็นวงโค้งจากไปไกล เจ้านครกรงขาวท่านนี้จึงกระทืบเท้าเบาๆออกมาเถอะ รัฐหลักคันนั้นกลิ้งออกมาจากตีนเนินเขาสมบัติหนักของนครฟูนี่ชิ้นนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนักมากพอจะแสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจของหนึ่งกระบี่หนึ่งหมัดนั้นได้ ฟ้านอวินหลัวนั่งอยู่ในรถลากสองมือปิดหน้าร่ำให้เวลานี้นางดูเหมือนเด็กหญิงที่ไร้เดียงสาหนึ่งจริงๆแล้ว โครงกระดูกเจ้านครที่สวมชุดเขียวพกกระบี่ยิ้มกล่าวเจ้าว่าเจ้าเมื่อไหร่ถึงจะเลิกทำการค้าที่ขาดทุนเสียทีเจ้าเองก็ไม่ตรองดูให้ดีเสียบ้างคนหนุ่มคนหนึ่งที่ระมัดระวังในทุกๆเรื่องแต่กลับกล้าตรงดิ่งไปยังเมืองชิงหลูจะพาตัวเองไปตายได้หรือ ฟ้านอวินหลัวดุดดอกสาลีพร่างพิรุณนางฟุบตัวนอนคว่ำอยู่บนรถลากแผดเสียงร่ำให้ด้วยความเศร้าเสียใจสุดขีด กลับมาถึงสันเขาอีกาแห่งนั้นเฉินผิงอันก็ถอนหายใจโล่งอก นอกจากหญิงชราผู้นั้นที่ไม่อยู่แล้วกระดูกขาวของวัตถุหยินผีสาวตนอื่นที่ตายอย่างเฉียบพลันล้วนยังคงอยู่